พี่ชายพี่สาวถูกลอตเตอรี่ไม่ผิดกฎหมายนี่นะผมซื้อรัฐบาลไม่ใช่หวยใต้ดินนะ
ผมได้เช็คดูแล้วรางวัลที่2งวดนี้เป็นจำนวนเงิน2 ล้านเหรียญ แต่ว่าในบัญชีของคุณมีเงิน2,200,000
ผมทำงานเก็บเงินได้200,000นะครับ
เท่าแก่คุณบอกว่าเบิกเงินล่วงหน้าทุกเดือนเอาที่ไหนไปเก็บล่ะคุณ
ฟังให้ดีนะ หากว่าบอกที่มาของเงินไม่ได้ เราจะอาศัยอำนาจศาลให้เขาอายัดเงินของคุณและยึดเอาเงินเข้าคลัง
อย่าเอาเงินผมไปนะผมถูกที่สองจริงๆนะครับ
งั้นก็บอกความจริงมาสิเอามาจากไหน
ผมไม่รู้เรื่องนะครับเขาเป็นคนมาหาผมเองอะหลังจากถูกผมก็โทรแจ้งกองสลากแล้วก็เดินเรื่องขอรับเงินจากเขาแต่ทางกองสลากโทรมาแจ้งว่าคอมเขาเสียผมกลัวเขาจะตุกติกถ้าไม่ได้เงินจะทำไงผมคิดว่าได้น้อยได้มากก็ต้องเอาไว้ก่อนละ
จากนั้นเรื่องเป็นยังไงอะ
ก็ มีคนโทรมาหาผมนะครับเขาบอกว่ามีคนสนใจลอตเตอรี่ที่ผมถูกก็จะซื้อในราคา2,200,000เพราะนึกอยู่ในใจมันก็น่าสนใจอยู่ดีๆก็ได้เพิ่มอีก200,000
คุณรู้ไหมว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ผิดยังไงล่ะครับผมซื้อมาผมขายก็ได้กำไรชาวบ้านอย่างผมจะรู้ได้ไง
อาหลุน
ครับผม
ฉันอยากรู้พนักงานที่ทำหน้าที่เดินเรื่องจ่ายเงินให้กับผู้ถูกสลากมีแค่ไหนและมีใครบ้าง
ครับมาดาม
时常能面对良心，天不会灰暗。或许是功不抵过，也不会。